ครับสวัสดีครับผมวันนี้ครับช่องเสถียร ฟิชชิ่งของเฮาครับผมมาตกปลาหนาดินคือเก่าครับผมมื้อนี้ ครับกับไม้นี่ครับผมนี่ ครับลงเบ็ดว่างไว้แล้วครับผมท่านได้ปั่นเหยื่อครับผม ครับไม้เก่าครับมา หลายมือแล้วครับ ครับนี่แหละอยู่โฮมนี่แหละครับอู้ทางพุ่นก็มีคนตกอยู่คนหนึ่งครับผม ครับนี่ครับเป็น ห้วยบ้านสะเหลาครับผมอำเภอประโคนชัยครับผม ครับผมเป็นหนองน้ำใหญ่ครับมันเป็นพันไรมั้งครับนี่ ครับผมปั่นเงี้ยแล้วแล้วครับผม ครับลงเบ็ดก่อนครับผม ครับดู กระมังตัวใหญ่ครับแต้มแรกครับ ครับนี่ครับแต้มแรกครับผม อีกตัวหนึ่งดังอีกแล้วครับ แป๊บหนึ่งครับ แต้มที่สอง ผ่านไปครึ่งวันวันนี้ โอ้ ติดด่างมาพร้อม แต้มที่สองครับมือนี้ ลง จะติดเอาด่างเพิ่นมานำ ด่างขาดครับด่างเก่า ครับ แต้มที่สองครับผม ครับกินพร้อมกันสองขั้นเลยครับมือนี้ ครับขาดว่าปลาคือสีเขาดีครับตัวน้อยเขาก้อนครับตัวใหญ่อาจจะมีรุ่นครับผมติดตามเบิ้งนะครับเด้อ เดี๋ยวปลดปลากันครับ ครับอีกแต้มหนึ่งครับ <laughs> ขอทึ่งขีบ ขอทึ่งปากเลยครับผม แต้มนี้ ครับ แต้มหนึ่งครับผม สอง ขอแห้งครับตัวนี้ครับตัวนี้ก็ขึ้นพันแล้วครับ ครับมีแต้มหนึ่งครับผม เอาว่างไว้ก่อนครับ ตัวนี้ก็กินแล้วครับ หลุดวะครับปล่อยไว้โดนพอ เรียบร้อยครับสองโตครับผม กินพร้อมกันเลยครับ แต้มหนึ่งครับผม กระมังครับผม ใส่ กำลังทอดดีๆครับผม <laughs> อีกแต้มหนึ่งครับผม กระมังแต้มนี้ครับผม ครับผม ใส่สวยครับตัวนี้ โอ้ใสสวยครับผมกระมังตัวนี้ ครับ ใสใช้ได้เลยครับ ใหญ่ขึ้นแล้วครับผม อ๋อครับใส่เป่งๆครับใส่งามๆเลยครับตัวนี้ ครับโอ้ตอดแห้ง ตัวนี้ ใส่ง่ายครับผม มาเลย อ่า อีกแต้มหนึ่งครับผม กระมังอีกแต้มหนึ่งครับผม อ้าวอีกแต้มหนึ่งครับผม ตะเพียนครับ แต้มหนึ่งครับผม อยู่ครับผม อีกตัวหนึ่งครับปลากระมังครับใส่สวยๆเลยครับตัวนี้ ใส่สวยครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ใหญ่ๆมาย่ำเหมือนแรงครับผม น้อยๆครับผม ครับแต้มหนึ่งครับผม เริ่มเก็บแล้วครับบานนี้ ครับ ได้ยินเสียงฟ้าห้องครับมาแล้วครับผม เริ่มเก็บไปเรื่อยๆครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม ก็ค่ำแล้วครับผมฟ้ากับห้องหึมห้ำห้ำครับผม ครับเก็บเป็ดเรียบร้อยครับเดี๋ยวสรุปปลาให้เบิ้งครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับปลา โอ้ ไป ครับ ครับหลายเติบครับผม ว่าหูว่าจักโตแล้วครับผม โตหน่อยตัวใหญ่ขะกันไปครับผม ครับ ครับมีแต่ปลา กระมังครับส่วนมากกับปลาตะเพียนหน่อยครับ ครับสำหรับไม้นี่ครับผม หวังว่าปลาใหญ่สิเขาจักมือครับผมสิได้มาล่องเบิ้งเรื่อยๆครับผม อาเถียปลาใหญ่มันเขาครับแต่ปลาหน่อยเริ่มเขาแล้วครับผมปลาหน่อยเริ่มเขาดีครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่รับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อครับเด้อช่องหน่อยๆของเฮาครับ สวัสดีครับ